Xin chào แปลว่าสวัสดีครับในภาษาเวียดนาม แล้วอยู่ดีๆ ผมจะพูดภาษาเวียดนามทำไม เนื่องจากว่าโปรโมชั่นสำหรับเดือนสิงหาคมนี้ครับ เราทำโปรโมชั่นกับ Boom Gogo Plus เราจะพาคุณไปเที่ยวที่ Bana Hills ดานังประเทศเวียดนามนะครับ กับโปรโมชั่น Boom Gogo Let's Go Bana Hills ดินแดนยุโรปแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สัมผัสบรรยากาศสวยๆ สุดโรแมนติกครับ แต่เดินทางแค่เอเชียเท่านั้นเอง กติกาง่ายๆครับ เพียงแค่คุณเปิดบิล dealer ครับ ของ Boom Gogo Plus ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ คุณจะได้รับไปเลยแพ็กเกจท่องเที่ยวที่ Bana Hills ดานังประเทศเวียดนาม สาม วัน สอง คืนนะครับ มูลค่ากว่า สี่หมื่น บาทกันเลยทีเดียว ย้ำว่า สอง ที่นั่ง นั่นแปลว่าคุณไม่ได้ไปคนเดียวแบบเหงาๆ คุณจะพาแฟนไป คุณจะพาเพื่อนไป คุณจะพาพ่อหรือพาแม่ไป หรือใครก็ได้ที่คุณต้องการให้ไป ไม่เหงาแน่นอน มีทั้งสวนสนุกครับ มี French Village Bana Hills ครับ หรือว่าหมู่บ้านสไตล์ฝรั่งเศส มีสะพานสีทองหรือว่า Golden Bridge ครับ และสถานที่ถ่ายภาพสวยๆ อีกมากมายเลย และตัวแทนจำหน่ายเดิมของเราครับ อาจจะเกิดความอิจฉาริษยา เฮ้ย แล้วฉันจะได้ไปหรือเปล่า เราได้คิดมาแล้วครับ ถ้าคุณเป็นตัวแทนจำหน่ายเดิม ในระดับค้าส่งขึ้นไปของบริษัท The Icon Group นะครับ สามารถไปได้เหมือนกันครับ เพียงแค่สะสมยอดสั่งซื้อของ Boom Gogo Plus ให้ครบ ห้าร้อยยี่สิบห้า ที พี ครับ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ก็จะได้รับไปเลยแพ็กเกจท่องเที่ยวแบบเดียวกันครับ หนึ่งที่นั่ง นั่นแปลว่าไม่ว่าคุณจะเป็นคนใหม่หรือเป็นคนเก่าคุณก็จะมีสิทธิ์ได้ไปท่องเที่ยวที่ Bana Hills ดานังประเทศเวียดนาม สาม วัน สอง คืนกับบริษัท The Icon Group กับเรานั่นเองนะครับ ย้ำครับโปรโมชั่นเดือนนี้นะครับ Bana Hills ดานังประเทศเวียดนามครับ สาม วัน สอง คืน กติกาของเรานะครับง่ายมากๆ เปิดบิล dealer ครับของ Boom Gogo Plus ครับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เท่านั้นนะครับ และคำถามสุดท้ายทำไมเราท่องเที่ยวเยอะขนาดนี้ เนื่องจากว่าการขายของออนไลน์ครับ ขายที่ไหนก็ได้ ไม่ต้องนั่งประจำออฟฟิศ เห็นไหมครับ นี่คืออิสรภาพที่เราสามารถได้กับการทำงานที่บริษัท The Icon Group นั่นเอง